<laughs> คนมันร้องตามร้องไห้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยคนตามร้องไห้เลยอ่ะ ขออภัยพฤติกรรมนะคะน้องๆ เฮ้ยดูน้องนี่เดี๋ยวดูดูทักแชทที่เมื่อกี้เอออาจารย์จะไปไหนเหรอเห็นไหม เห็นไหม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 คนละทักเลยอ่ะ ทักไปสิบไปเลยมันไม่ถึงหลายวินาทีเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับไปข้อความดิข้อความที่เห็นอยู่อ่ะ เออ เดี๋ยวกลับไปข้อความดูหน่อยไหม นี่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 ดูดูดู กูกลับไปข้อความใช่ปะเดี๋ยวผมดูนี่ <laughs> เดี๋ยวน้องมาตามตื้ออาซาวีน่ะเดี๋ยวดูคุณดูคุณดูอยู่นี่ดูนี่ ใช่ไหมตอนเห็นใช่ปะแบบ คุณดูมาตามผมอะนะ สวัสดีครับน้องตั้นสวัสดีครับ อุ้ยเรื่องแย่แล้วเรื่องแย่แล้ว สวัสดีครับยี่สิบเอ็ดพฤษภา อืม มีปัญหาแล้ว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  ช่วยผมหน่อยทุกคน เอฟ ซี ครับ ขอบคุณนะคะคุณ ขอบคุณนะคะ สี่สิบสี่ อัศวิน ว่าไงหรือ เฮ้ย เห็นไหมตอนเวลาทักมาใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยเน็ตนี้ปัญหานะคนห้องขอโทษคนดูด้วยที่ เน็ตเน็ตเห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้วนี่ไงเห็นไหมคนที่ชื่อไนท์อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดู เฮ้ยดูนะดูนายด้วยดู นายไม่กินผักเลยอ่ะ โอ้สวิตไปไหนหรอโอ้ยอันนี้เลยอ่ะ ผมผมเพื่อนทีโอ อ๋อเพื่อนทีโอเหรอโอเค โฟร์โฟร์ขอขึ้นหน่อยได้ไหมโฟร์ฉันขอคุยกับโฟร์เป็นกรณีส่วนตัวแป๊บนึงหน่อย พี่อยากคุยกับ โฟร์ด้วย เข้าใจเขาเป็นเพื่อนของทีโออ่ะ แต่แค่ขออยาก
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับน้องโฟร์
ครับ
น้องโฟร์เป็นเพื่อนของทีโอเหรอ
ใช่ครับ
เออแล้วโฟร์นั้นพี่ขอแยกคุยธุระอย่างเป็นส่วนตัวนะ
ครับครับ
ก็คือทำไมทีโอทำไมเขาไม่ไม่ ทำไมไม่เข้ามาคุยกับผมล่ะ
ทีโอไม่ว่างครับ
แล้วตอนนี้ทีโออยู่ไหนอะ
ทีโอน่าจะนอนอยู่นะครับน่าอยู่ข้างบ้านผมนะครับ
อยู่นี่ครับ
อุ้ยตกใจหมดทีโอเป็นยังไงบ้างอะทีโอสบายดี
สบายดีครับสบายดี
เออทีโออัศวินมีอะไรจะบอกให้ทีโอนะ
ว่าไงครับ
ว่าทีโออ่ะเราจะให้ทีโอเป็นผู้จัดการแอดมินนะตั้งแต่นี้ไป
เชโด
เห็น
ของของจริงจัดอะ
เห็นใช่ จะจะให้ทีโอเป็นผู้จัดการแอดมินด้วยแล้วก็
ชัวร์ชัวร์หรือเปล่าเนี่ย
ชัวร์
เอาดี
จริง
ของจริงจัด
ใช่ของจริงจัดฮัลโหล
แต่แต่แต่ไม่อยากเป็นนะเดประเด็นอะ
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจอะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่มีเวลาว่างก็ไม่เป็นไรหรอกอย่างเช่นใช่ปะถ้ามีเวลาว่างก็ ก็สามารถใครอย่างเช่นฟังนะทีโออย่างเช่นใครที่มีคนทำผิดอ่ะใครทำผิดทะเลาะกันอ่ะก็บอกก็บอกอาศวินมาเผื่อจะได้ไปจัดการไง
เชโด
นั่นแหละ จริงๆของแท้
เชโด
เกิดไปสี่เชโด
คิดเจอคิดถึงผมไม่ใช่ทีโอดิประเด็นอะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทีมเท็กซัสเองอะ
เอ้าทำไมไม่ใช่ทีโออ่ะ ประเด็นไม่ใช่เรื่องจริงนะฮัลโหล เออคราวหน้าแค่พูดจริงๆเฉยๆก็ได้นะผมวินเจ็บนะแล้วก็เป็นเพื่อนของทีโอแล้วก็เป็นก็เหมือนเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนรักกันอะ ดูน้องดิน้องสุธิราไม่น่าทิ้งพี่เลย นุกนี้ไม่ขอขึ้นมาเหรอนุกนี้
ฮัลโหลครับตะกี้พี่ชายผมกวนครับขอโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ ปูนปูนปูน
ครับ
ว่าไง
อันนี้นะผู้จัดการคุณใหม่อ่ะชื่อผู้จัดการทีโอนะแอดมินทีโออ่ะใครจะให้ฝากดูแลเป็นเป็นแอดมินอ่ะ ให้ดูแล
เค
นั่นแหละ ต้องพูดดีๆกับผู้จัดการทีโอหน่อยๆนะเพราะว่าทีโอเขาแบบคนน่ารักไงก็คือน่ารักแบบขนาดนั้น
เคสุดหล่อ
เฮ้ยพูดตามเหมือนน้องที่เหมือนน้องพุทธด้วยอ่ะพูด ชอบไหมชอบไหมชอบชอบ พี่ทีโอไหมชอบพี่ทีโอไหม
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อ โทษโทษโทษโฟสโฟสน้องโฟสขอโทษ เออจริงไม่อยากพูดนะ จริงๆใครเข้ามาก็อย่าลืมเข้ามากันได้นะครับทุกคนก็ความจริงก็วันนี้เรื่องนี้เรื่องเทนะเช็คชื่อดีว่าใครเข้ามาบ้าง อัศวินมาครับแอดมินปูน
มาค่ะ
แล้วก็ผู้จัดการทีโอ จะปิดหมายทำไมก็พูดมาครับดิ
มาครับมาครับ
เลยนั่นแหละบอกแล้วตัวจริงตัวแท้นะอย่าลืมโอเค
ไอเทม ถ้าอ้วกมันมันเป็นไรปะวะ แห้งไงฮะ เอาดี น้ำอะไรวะ
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
ความจริงนะ คุยกับเพื่อนแบบอย่างที่ดีอยู่นะอยู่ปะกันอยู่ปะนานก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาดีเยนโดจริงว่ะ
What the อัศวินใหม่สวัสดีทุกคน ว่าไง ใครอ่ะพี่หมูอ้วนมาแล้วใครอ่ะ
ไม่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 ต้องใส่
อ๋อ พี่แบง
อย่าเอาเหี้ยมันจะเย็น
ไม่นิดเดียว
เนี่ยแค่เนี้ย
จุ่มทำไมล่ะ
ไม่กูล้างมือแล้ว
ว่าไงว่าไงพี่แม่หรือเปล่า
นี่นี่นี่พี่ว่าเดี๋ยวมึง
ไม่น่าเค็มเลย
มึงมึงกินเดี๋ยวมันจะเริ่มสางเว้ย ค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
ร้อนเฮีย
เอาเอามาให้กูกินด้วยกูก็เมาเนี่ย
กูก็เมา
เออ
ไอ้สัส
เร็ว
มึงกับกูก็พอๆกันเนี่ยกูว่ากูหนักกว่า
ก็ก็มึงจะเหี้ยกูเอามือจุ่มจุ่มลงหม้อกูไม่รู้สึกคุยถอกอะไรเลย
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งแน่นจนแบบเหมือนกูจะอ้วกอ่ะเอานี่พูดจริงนะเนี่ย
ขอโทษครับพี่พี่ผมกินเหล้ากันครับ เฮ้ยไม่
ไม่เป็นไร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 
พี่อย่ามาแย่งโทรศัพท์ผมนะ ผมฟ้องแม่นะพี่
เออเรื่องของมึงไอ้สัส
อ่ะรายการนี้ไม่ส่วนเกี่ยวกับของแอปนี้ต้องขออภัยกับ
ปัญญาอ่อน
เฮ้ย
อะไร
พี่ว่าเพื่อนผมทำไมอ่ะ
เพื่อนพ่อมึงอะ
ถามนี้ว่าอัศวินอายุเท่าไหร่
อัศวินอายุเท่าไหร่อ่ะพี่เราฝากถาม อายุสิบห้าพี่
ใช่
เป็นแต่
จีบได้เปล่าอ่ะ
ใกล้จะ
แต่ว่าเป็นน้อง
หนึ่งหกแล้วใกล้จะหนึ่งหกแล้ว
มึงมึงบอกว่าเป็นน้องทีโอปีหนึ่ง
เดือนหน้าน่ะ
เป็นพี่เป็นน้องทีโอปีนึงน่ะ พี่ทีโอเขาไอ้นี่ สิบหกแล้ว
อืม
มึงจะใส่ไปอีกทำไม
เดือนหน้าใกล้แล้วเดือนหน้าก็ใกล้หนึ่งหกแล้ว
กินมันไม่สางพวกน้ำอันเนี้ย
มันร้อน
เคียมันไม่ร้อน
อะไรอ่ะ บอกพี่ทีโอบอกว่าพี่ทีโอกินมานานหรือยังคะ
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าเอ้ยอยากจะหาสาวไหมทีโอทีโออยากหาสาวปะ
มีแล้วดิประเด็นอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่แชมป์อย่า
ก็ไม่รู้สุดใจก็โดนเธอหลอก ให้หมดอ่ะ
เออพี่พี่แชมป์สาวเข้ามาพี่แชมป์ต้องคุย
ให้หมดอ่ะ
คนนี้ไหมคนนี้ไหมคนที่ชื่อน้ำฝนอะน้ำฝนเขาอยากจะลองดู คนคนที่ชื่อน้ำฝนอะ
เป็นอะไร
โอ้ยมันปอดยัดตูดกูอีกอะ
เป็นอะไร
น้ำฝนสวัสดีน้ำฝน
สวัสดี
วันฮัลโหล
ทำอะไรอยู่เอ่ยน้ำฝน
นั่งเล่น
น้องเล่นอ๋อ เออใครมาแล้วก็สวัสดีด้วยนะสวัสดีพี่ทีสวัสดีผู้จัดการทีโอด้วยนะใครเฉพาะเอ็มก็อย่าลืมด้วย ผู้จัดน่ารักค่ะ เฮ้ยมีคนชม ผู้จัดการแอดมินก็น่ารัก
ปัญญาอ่อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ขึ้นว่ะว่ามึงไลฟ์กับมันอยู่
น้องอัศวินอ่ะได้ ยอดวิวเยอะมากเลยอ่ะ อยากมีไอ้เนี่ยด้วย
โอ้โห โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ
ผู้ติดตามเยอะมากอะอัศวินอะ
โอ้ยอย่า ใจเย็นนะทีโอใจเย็นใจเย็นอย่าด่ากันนะใจเย็นขอขอเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์นะครับเรื่องผู้จัดการขออนุญาตขออภัยเรื่องผู้จัดการนะคะ อันนี้อันนี้ขอรายการที่ไม่มีคำหยาบนะทีโอขอโทษด้วยที่ ที่ลืมจริงอ่ะ โอเคทีโอไปแล้ว เออ เออเป็นยังไงบ้างคนที่คนที่ชื่อทีโออ่ะเสียงหน้าตาเป็นไง น่ารักอยู่ใช่ไหม
อัศวิน
ว่า สวัสดีครับน้องอ้อม
สวัสดี
น้องอ้อมโอ้โหคนใหม่หรือเปล่าเนี่ย น
ใช่ค่ะ
น้องอ้อมเป็นแฟนคลับของใครคะน้องอ้อม แป๊บนึงปูนแป๊บนึง น้องอ้อมมาจากแฟนคลับใครครับ อ้อมรับเปิดน้องอ้อมรับปมรบกวนเปิดไมค์หน่อยครับรบกวนด้วยครับ
ค่ะ
รบกวนหน่อยว่าน้องเป็นแฟนคลับของใครครับ
หนูไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อแล้วน้องอยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
อ๋อเฮ้ยจังหวัดเดียวกันกับ น้องปูนะ
กรุงเทพเลยเหรออยู่จังหวัดชลบุรีนะเนี่ย
เหรอ เออ จริงๆใช่ใช่ ปูนปูนปูน
ค่ะ
ถ้าน้องปูนนะสนใจอยากจะลองเข้าแบบ Open Chat นะ อยากลองเข้า Open Chat ไหม กลุ่ม
อยากนะยังไม่เคยเข้าเลยอะ
ถ้าอยากเข้าอ่ะลิงก์หน้าโปรไฟล์นะ ทุกคนลืมบอกไปว่าใครอยากจะเข้าแบบเหงาๆพูดคุยกับ กับคนอื่นได้อ่ะ ก็กดขอเข้ามานะคะอย่าลืมกดเข้ามากันได้นะจ๊ะผม แล้วก็เฉพาะคนที่รู้จักเป็นแฟนคลับของในไลน์นะ ผมขออนุญาตลองแบบอื่นบ้าง ปรับปรุงใหม่ อุ๊ย อุ๊ยแสบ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 นะแสบ คุณดูเดี๋ยวผมขอกรุณาปิดไลฟ์สักครู่หนึ่งก่อนนะ คุณดูก็จะกลับมาเข้ามาอีกครั้งตอนสี่ทุ่มครึ่งนะ ดูขอไปก่อนนะทุกคนว่าเดี๋ยวกูจะเสียเวลาบ๊ายบาย